พี่น้องป้องไป ยายบลเลาะมามาเลาะเบิ่งนะ ข้าวงามขึ้นแล้วพี่น้อง ใกล้สิลบ ใกล้สิลบก้อนขี้ไถเบิดแล้วใกล้สิเหลียวบ่เห็นแล้วขี้ไถอ่ะ สิกำลังสิหกโมงแลง ปูนเสียงบ้าน บ้านอ่า ม่วงดอนสันอีแลด เขาเจ้าเป็นงาน มันงานบวชงานหยังเสียงตึมตึมอยู่มันคนละฝากทงในยางไปนี่ก็แมน นี่ยายบลก็เลยยัง บ่ได้ออกมาสามสี่มื้อแล้วเนาะ บ่ได้มาเลาะเบิ่งหน้าสามสี่มื้อแล้วข้าจะไปหาแต่เห็ด <laughs> พี่น้องเอ้ยไปหาแต่เห็ดก็เลย มื้อนี้ก็เลยคือได้คือดีออกออกไปซ้อมเบิ่งหน้าก็น่า ฝนก็มืดมาลืดทืดเท่ามาบ่ตกจักเที่ยพี่น้องมันเป็นหยังจังค่อยบ่ตกฝนก็ได้ แต่ว่าก็ซุ่มอยู่ดอก มันห้วยมาเรื่อยอยู่มันก็พอซุ่มนี่ล่ะ มันบ่อันบ่แห้ง น้ำบ่พอสิหงให้ อืมก็โอเคอยู่ ของเพิ่นด้านด้านทางนี้ยัง ด้านทางนี้ก็ เกิด กำลังเกิดแล้วมาหลองมาแหลงทุกคน แต่ของพวกยายบลใกล้สิ ใกล้สิลบขี้ไถแล้วคือเขียวคักแล้วนี่ เขียวคักแล้ว ไห้นี่อยากส่งห่างก็เขาแน่อยู่ไห้ทั้งเทิงนี่ แต่ว่าห่างๆสิล่ะคันมันบ่ตาย คันน้ำมากอะใส่ปุ๋ยก็โอเคเลยนี่ ก็จะได้สามแน่น้ำเนินน้ำหยังแน่นี่ ไห้เทิงนี่ ไห้เทิงอยากห่างก็เขาแน่อยู่ คันได้สามก็จะได้สามไห้เทิงนี่ล่ะคิดว่านะ สามก็สิบ่หลาย ไห้นี่ก็สีด้านนี้ล่ะย่านนี้ล่ะเพราะว่าแถวนี้มัน มันเป็นเอียดได้นี่พี่น้อง นี่หน้านี่พี่นาสิไปหาอัน ไปหาเอาฝุ่นนั่นนั่นมาใส่อยู่หรือบ่ก็เอาปูนขาวมาลง เอาปูนขาวมาลงให้ ขาเอียดพี่น้อง อย่าเห็นว่าเขาเกิดมาแล้วมันตาย มันตายมันเป็นเดินอยู่นี่ มันเป็นเอียด ได้สามจนว่าได้นี่ จังไดบุ อืมเห็นว่าเป็นเดินเป็นเดินอยู่ทุกคน เดินหลายอยู่ด้วยนี่ หน้านี่ทั้งหน้าเลยนี่ เป็นเอียด ยางเลาะเบิ้งทงเบิ้งทาเบิ้งไห้เบิ้งหน้าเนาะทุกคนเนาะ จักหน่อยนี่ เขาแตกกกแตกกอนี่มันยางรอหน้านี่พี่น้องฮู้บ่ โอ้เสียงเขียดจะหน้าห้องเสียงปลาบ่อน ปลาสวบกินเงี้ย เสียงนกตูมห้องมีความสุข มีความสุขมากๆเลยแหละ แต่วันนี้เขากับ ชีวิตเนาะทุกคนเนาะ มันบ่เขียวตะเวนกำลังสิ ตะเวนกำลังสิตกดิน บ่เห็นดอกมันมื้อนี้ขี้ฟ้ามันมัวมัว ขี้ฟ้ามันมัวขี้ฟ้ามันเยอะ ขี้ฟ้าหลายแต่ว่าฝนบ่ตก ขี้ฟ้าหลายแต่ว่าฝนบ่ตก นี่ของเพิ่นนี่งามแล้ว นี่ของเพิ่นนี่จนบ่เห็นขี้ไถแล้ว บ่เห็นขี้ไถแล้วของเพิ่นเขียวเบิดแล้วทุกคน ของพวกญี่ปุ่นนี่มันสิมีอยู่ หน้านี่ขึ้นไปทางนั้น นี่สิได้สาม สิได้สามสิได้สามอยู่ประมาณ นี่ให้เนี่ย เกิดดีอยู่ เกิดดีอยู่ สู้ๆกันไปชาวไร่ชาวนา คนเอ้ยเกิดเป็นชาวนาเนาะ พ่อแม่เฮาพาเฮ็ด พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดพาทำ คันบ่เฮ็ดกะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาเนื้อมันในมัน เฮาลงทุน เฮามีเงินมาลงทุนบ่ต้องเป็นหนี้เป็นสินกะ ก็ดี ก็ดีอย่าง เวลาขายแล้วเฮาก็ได้ทุนคืน อ่ะก็แบ่งขายแบ่งกินแบ่งไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ไป เนี่ยสำหรับชาวนาเฮานี่มัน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 ซุ่มอยู่เด้ทุกคนแต่ว่าน้ำบ่หงว่ะ น้ำบ่หง ซุ่มอยู่แต่ว่าบ่หง แต่ว่าของเพิ่นนี่โอ้แตกกอแน่แล้วนะ แตกใบแตกกอแล้ว เป็นกล้าได้แล้ว แถวนี้นะหญ้าเขานกมันหลาย หน้าพวกญี่ปุ่นน่ะหญ้าเขานกมันหลายพี่น้อง ก็บ่แม่นมาแต่นาเจ้าของหรอกว่านาคนอื่นก็มีคือกันล่ะ แต่ว่าห้องเพิ่นก็สิบ่หลายปานห้องโต ผักบุ้ง น้ำในสางก็บ่ทันได้เพิ่มได้เติม ถ้าฝนตกลงมานี่ก็ น้ำไหลจังซี่แบบ บ่ยางไปเบิ่งดอกเห็ดคือสิบ่เกิดดอกมันแห้งโพดเถียงนาก็ได้ ยางเลาะทั้งนี้ละเมื่อบ้านบัดนี้พี่น้อง เลาะให้เลาะนา หญ้าเขานกหลายคักหลายเนี่ย หญ้าเขานกเขียวน้ำกันกับ เขา หูแย่น้ำกันแท้หลายหลายเด้ทุกคน หูแย่น้ำกันแท้หลาย นี่นี่ก็แมนได้นี่หูแย่ได้นี่ หูแย่ หลายนี่คันแท้นี่มีแต่หูแย่ทั้งนั้นเลย ถ้าเฮามาห่างเนี่ยได้ดิ ห่างเอาไปหยังมาติ เอาไปลาบ เอาไปก้อย ก้อย ก้อยแง่ลาบแง่ใส่บกม่วง เอาไปปิ้งตัว ปิ้งซะก่อน ปิ้งแล้วก็ฟักฟักฟัก ก็สับบกม่วงใส่ สับบักม่วงใส่ซอยหอมแดงใส่ข้าวคั่วใส่ตัว ใส่อั่น น้ำปลาแดก ชูรสน้ำปลาเข้าไปโอ้ยแซ่บดัว ก้อย ก้อยแง่ไหม ชาวไร่ชาวนาเนาะ โอ้ยทางนี้เห็นขี้ไถมาโลกโขกเขกอยู่ บ่ดินบ่เสมอปานใด นี่เขาหว่านที่หลังเขาหว่านที่หลังจากมือนี่ เกิดไล่ๆกันเนี่ยเขาคาดได้งามของเขา ดินเขาเสมอดี ญาติกัน สองไฮ่ใหญ่ๆน่ะ นี่ยังพี่น้องเอ้ยชาวนา ประมาณนี้ล่ะ คนเข้าบ้านก่อนบัดนี้พี่น้อง คนเข้าบ้านก่อนเด้อ